สวัสดีเพื่อนๆชาวจินทิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเรายอดวายร้าย ตอนที่ 284 ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร และก็ต้องขอขอบคุณพี่วราพงษ์ด้วยนะครับที่โดเนทเข้ามาให้เราเป็นจำนวน 20 บาท คนถัดมาก็จะเป็น พี่วีรศักดิ์เนาะ29 บาท ผมไม่แน่ใจว่าวันก่อนเนี่ยแปะสลิปให้หรือยังก็เลยเอามาแปะให้อีกครั้ง ยังไงก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการสนับสนุนโดเนทก็สามารถโดเนทได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่บนหน้าจอนี้เลยเนาะโอเคครับ เนื้อหากำลังเข้มข้นเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่กงหยวนนะครับได้ใช้สุดยอดเคล็ดวิชา บัดนี้นั้นผู้คนต่างก็ตกตะลึง แต่ในส่วนของลู่โจนั้นเขาเคยเห็นเคล็ดวิชานี้มาก่อนแล้ว มันเป็นเคล็ดวิชากระจกแห่งแสงนั่นเอง เป็นเคล็ดวิชาที่วู่เนียนนะครับ ปรมาจารย์แม่ชีที่ได้ใช้ในแท่นดอกบัว แต่เมื่อเห็นพลังกระจกแห่งแสงของกงหยวนลู่โจก็รู้ได้ทันทีนะครับว่ามันนั้นแข็งแกร่งและทรงพลังกว่าของแม่ชีวู่เนียนเป็นอย่างมากวงกลมแห่งแสงที่อยู่ใต้เท้านั้นได้ขยับขยายออกไป ทุกๆคนที่อยู่ในระยะของกระจกแห่งแสงนะครับ ต่างก็ได้รับผลกระทบจากมัน ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายต่างก็รับรู้ได้ถึงนะครับ พลังที่เอ่อล้นเข้าสู่ร่างกาย ทุกๆคนต่างก็ตื่นตกใจกับพลังที่ได้รับมา เอาละนะ ทุกคนจงทำตามข้าโจมตี และแล้วนะครับ พลังฝ่ามือจากทั่วสารทิศก็ได้จู่โจมไปที่ดาบที่ลอยระร่องอยู่นะครับ ที่หมายจะเอาชีวิตผู้บุกรุกตูมตูมตูมเสียงการปะทะกันกับฝ่ามือและดาบนะครับ บัดนี้ มันนั้นเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเป็นอย่างมากระหว่างดาบกับมนุษย์ กงหยวนรู้สึกยินดีนะครับ ที่เห็นแบบนี้ผู้ฝึกยุทธจาก10สุดยอดสำนักต่างก็มีพลังเหนือชั้นกว่าเหล่าสำนักย่อยนะครับ ผลลัพธ์ทำให้ มันนั้นเป็นที่ค่อนข้างน่าพึงพอใจ ผลลัพธ์ที่ได้จากพลังกระจกแห่งแสงที่ตัวเขาใช้นั้นเป็นอะไรที่เกินกว่าความคาดหมายของตัวเขา ตูมตูมเสียงระเบิดยังคงดังต่อเนื่องนะครับ การโจมตีระลอกใหม่ก็ได้โจมตีขึ้นอีกครั้งและทำให้ดาบรอยฟ้าทั้งหมดนั้นถูกจัดการไป ดาบทุกเล่มได้ร่วงหล่นลง สู่พื้นนะครับ และแล้วมันก็เหมือนกับก่อนหน้านี้แสงสว่างทั้ง7นะครับ อาณาเขตค่ายกลเวทมนต์ก็ได้ส่องสว่างขึ้นมาอีกครั้ง เจียงอาเฉียนเห็นแบบนั้นได้แต่ถามขึ้นอย่างสับสน ท่านผู้อาวุโสแสงสว่างทั้ง7ที่ได้เห็นนั่นหมายความว่าอะไรกัน ลู่โจก็ได้ตอบคำถามไป แสงสว่างแห่งแรกคือ สวรรค์เวียนว่าย แสงสว่างแห่งที่สองคือหยกพันแปร 3คือมุกส่องสว่าง 4อัญมณีสมดุล 5หยกแห่งการมองเห็น 6 อัญมณีร้อนแรง และแสงสว่างที่7แสงสว่างสุดท้ายก็คือประกายที่สว่างไสว1ใน4แสงแรกเป็นเหมือนกับร่างกาย ส่วนแสงที่5ถึง7เป็นเหมือนกับแขนและขา ทุกสิ่งทุกอย่างได้ล้อมรวมจนกลายเป็นม่านพลังแห่งดาบทั้ง7ยังไงล่ะ อ้อเป็นอย่างนี้นี่เอง ข้าเข้าใจแล้วท่านผู้อาวุโส เจียงอาเฉียนนะครับทำเหมือนกับเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างหยวนเอ๋อที่คิดสงสัยจึงได้เหลือบมองไปยังเขาก่อนที่จะถามออกมา มันคืออะไรกัน อย่าถามข้าเลย เอาเป็นว่าข้าเข้าใจก็แล้วกัน หลังจากพูดจบนะครับ เจียงอาเฉียนก็จ้องมองไปที่แสงสว่างที่อยู่บนพื้น ไม่รู้ว่ามันเข้าใจจริงหรือเปล่านะครับ ฉินจานได้พูดออกมา พลังดาบทั้ง7ได้ประกอบไปด้วยส่วนที่สำคัญทั้งหมด7ส่วนด้วยกัน การที่ทุกส่วนนั้นจะล้อมรวมกันจนทำให้เกิดเป็นม่านพลังแห่งดาบทั้ง7ได้ มันนั้นเมื่อใดก็ตามที่ล้อมรวมเป็นหนึ่ง มันก็จะสามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมา มันเป็นพลังที่น่าสะพรึงจริงๆ ดาบทั้งหมดที่ร่วงหล่นลงสู่พื้นได้กลับมาส่องแสงก่อนที่จะเข้าโจมตีผู้ฝึกยุทธทั้งหลายใหม่ เคลงเคลงเคลง เฮ้ท่านปรมาจารย์ ท่านไม่คิดจะทำอะไรสักหน่อยเหรอ มีใครบางคนถามออกมาอย่างร้อนใจกงหยวนนะครับได้ปล่อยฝ่ามือไปในอากาศ ในเวลาเดียวกันนั้นตัวเขาก็ได้หันมาที่ผู้ฝึกยุทธที่เหลือ เฮ้อ พวกเจ้ากำลังรออะไรกันอยู่ล่ะ รีบมองหาช่องว่างและหยุดการทำงานของม่านพลังสิ ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายนะครับ ต่างก็ มองไปที่ดาบที่กำลังเปล่งแสงที่ลอยอยู่บนพื้นดิน ในตอนนี้กงหยวนและคนอื่นๆต่างก็รับมือกับกลุ่มดาบจำนวนมากที่กำลังโจมตีพวกเขาอย่างไม่หยุดพัก ม่านพลังดาบทั้ง7นะครับได้แสดงอภินิหารและพลังที่แท้จริงออกมาแล้ว มีผู้ฝึกยุทธหลายคนนะครับได้วิ่งไปตรงหน้า ตัวของพวกเขานั้นนะครับ มองที่ดาบก่อนจะประเมินตามสัญชาตญาณเฮ้ นั่นมัน ดาบระดับโลก เฮ้ใช่ใช่ใช่ดาบระดับโลกไม่ผิดแน่ มีใครบางคนหัวเราะออกมาอย่างร่าเริง เมื่อเห็นว่าระดับดาบเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ พวกเขาก็จะได้รับสมบัติที่เป็นดาบชั้นดีมากขึ้นนั่นเอง ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายนะครับ ต่างก็รีบหยิบดาบระดับโลกขึ้นมา ทุกๆคนต่างก็ตื่นเต้นที่ได้จับอาวุธระดับโลกนี้ ทุกๆคนต่างก็ลืมไปแล้วว่าตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ใน สถานที่ที่อันตรายนะครับ และกำลังเจอกับอันตรายอยู่เบื้องหน้า กงหยวนได้ตะคอกขึ้น เฮ้ทำอะไร วางมันลงซะ ในตอนนั้นเองนะครับ กงหยวน ที่ได้พูดเขาก็ได้ใช้พลังฝ่ามือ พลังกระจกแห่งแสง เอาล่ะนะ จงสลาย พลังการโจมตีของทุกคนนะครับ ได้ถูกลดลงเป็นอย่างมาก เมื่อเขานั้นคลายผนึกพลังกระจกแห่งแสง ดาบลอยฟ้าชุดใหม่นะครับ ได้พุ่งผ่านนะครับ ร่างกายของผู้ฝึกยุทธพวกนั้นไปอย่างไร้ปราณี เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับ สุสานแห่งนี้ก็ถูกย้อมไปด้วยเลือด กลุ่มผู้ฝึกยุทธนอกเหนือจาก ที่อยู่นอกอาณาเขตนะครับต่างก็ตกตะลึงเมื่อเห็นแบบนั้น ผู้ที่อยู่ในอาณาเขตพลังแห่งดาบทั้งเจ็ดต่างก็ถูกดาบจำนวนมากเสียบแทงเข้าไปที่ร่างกายหยวนเอ๋อรีบปิดตานะครับก่อนจะเบือนหน้าหนีในทางกลับกัน สีหน้าของลู่โจยังคงไม่แยแสบางทีนี่อาจจะเป็นเพราะว่าความทรงจำของจีเทียนเต้าในอดีตนะครับตัวเขานั้นเจอแต่เรื่องโหดร้ายมาโดยตลอดเพราะแบบนั้นลู่โจจึงไม่ สยดสยองนะครับเขาไม่รู้สึกสยดสยองเท่าไหร่นักภาพที่ได้เห็นนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกเลยในตอนนั้นเองนะครับผู้ฝึกยุทธกว่า30คนก็ได้ถูกจัดการไป มีผู้ฝึกยุทธบางคนนะครับที่พอรอดจากการโจมตีมาได้เฮ้กงหยวนเมื่อกี้เจ้าทำอะไรกัน มีใครบางคนนะครับตะโกนออกมาก่อนจะจ้องมองไปที่ปรมาจารย์นักบวชคนนี้กงหยวนได้พนมมือและพูดขึ้นอามิตาพุทธมารพลังแห่งดาบทั้งเจ็ดนี้ทรงพลังเกินไปการที่จะได้รับดาบมารมานั้นต้องมีใครที่ต้องยอมเสียสละมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วข้าขอชมเชยในความกล้าหาญของพวกเขาทุกคนเมื่อข้ากลับไปที่วิหารแห่งความว่างเปล่าได้ข้าจะช่วยจัดพิธีศพให้ทุกคนที่จากไปเองนี่เจ้าแม่กงหยวนมันชั่วได้ใจจริงๆนะครับมันปล่อยให้คนอื่นไปปล่อยให้คนอื่นโดน เล่นงานเฉยเนาะให้คนอื่นเป็นเครื่องสังเวยให้คนอื่นตาย เสียสละแทนตัวเองทุกคนต่างก็จ้องมองนะครับการกระทำของกงหยวนไม่ต่างอะไรจากมารเลยตัวเขาไม่สมควรที่จะเป็นนักบวชด้วยซ้ำการกระทำของกงหยวนนั้นทำให้ทุกคนโกรธแค้น แม้จะทำแต่เรื่องผิดนะครับแต่ดวงตาของกงหยวนกลับไม่แยแส ตัวเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยตัวเขาได้พูดต่อเอาล่ะข้าได้ให้โอกาสพวกเจ้าแล้วแต่พวกเจ้าก็ยังทำให้ข้าผิดหวังเฮ้ออย่างพวกเจ้านะไม่มีสิทธิ์มาตำหนิข้าหรอกนะอามิตาพุทธ บัดนี้นะครับม่านพลังแห่งดาบทั้งเจ็ดได้ส่องสว่างขึ้นมาภายใต้เลือดสดๆที่ไหลอาบผืนพลังของมันได้ขยับขยายอาณาเขตไปเลือดของผู้ฝึกยุทธที่ได้ไหลนั้นอาบไปตามทางเดินมันเหมือนกับเส้นเลือดที่มีอยู่ในร่างกายท้ายที่สุดแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างได้มาบรรจบกัน เมื่อทุกอย่างเชื่อมต่อกันนะครับม่านพลังแห่งดาบทั้งเจ็ดก็ได้ถูกใช้งานอย่างเต็มรูปแบบขึ้นมาจนได้ฉินจานที่เห็นแบบนั้นก็ได้พูดออกมาอย่างไม่เต็มใจ เฮ้อม่านพลังแห่งดาบถูกเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์เต็มรูปแบบ แบบนี้นั้นพวกเราคงจะยากที่จะทำอะไรได้แล้วท่านผู้อาวุโสเราจะทำยังไงกันดี เห็นได้ชัดว่าทุกๆคนนั้นฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่ลู่โจลู่โจในตอนนี้นะครับยังคงได้แต่จ้องมองไปที่การกระทำของเหล่าผู้ฝึกยุทธที่เหลืออยู่ พลังรอบตัวของกงหยวนเองเปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน ตัวเขามองไปยังแสงสว่างที่อยู่เหนือพื้นนะครับและดาบทั้งหลายที่ลอยอยู่บนอากาศอย่างเกรี้ยวกราดอามิตาพุทธเสียงของเขาได้ก้องกังวานนะครับ มันคล้ายกับพลังคลื่นเสียง ช่างทรงพลังอะไรเช่นนี้ ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายที่อ่อนแอนะครับ พวกเขารู้สึกได้ทันทีว่าเลือดกำลังเดือดพล่าน หูของพวกเขานะครับแทบที่จะแตกเมื่อได้ยินคลื่นพลังเสียงของกงหยวน ลู่โจที่ได้รับคลื่นพลังเสียงไม่ได้รู้สึกเลยแม้แต่นิดเดียว พลังในการยับยั้งพลัง พลังในการยับยั้งพลังนะครับ เป็นพลังพิเศษของเคล็ดอักษรสวรรค์ที่ช่วยต้านคลื่นอักษรที่ช่วยต้านคลื่นเสียงที่กงหยวนปล่อยออกมาได้ ผู้ฝึกยุทธนะครับ บางคนไม่อาจที่จะยืนหยัดต่อไป พวกเขาได้แต่ล้มลงก่อนจะตะโกนด้วยความโกรธกงหยวนนี่เจ้ามันสารเลวเจ้ากำลังวางแผนทำอะไรกันแน่ <laughs> กงหยวนนะครับพูดออกมาด้วยสีหน้าที่ดูมืดมน พวกเจ้านะจะต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของสุสานแห่งดาบ ไม่มีใครคาดคิดเลยนะครับว่านักบวชผู้สูงส่งคนนี้นั้นจะมีเจตนาแอบแฝงที่ชั่วร้ายถึงเพียงนี้ ดาบลอยฟ้าได้พุ่งผ่านผู้ฝึกยุทธไป พลังร่างอวตารรวมไปถึงพลังป้องกันมากมายหลายประเภทนะครับถูกใช้ออกมา มันเป็นภาพที่ ช่างดูน่าทึ่งเสียจริง ฟุบฟุบฟุบร่างอวตารน้อยใหญ่นะครับของขั้นต่างๆ บัดนี้ได้ปรากฏขึ้น แต่แน่นอนครับน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ถูกดาบจำนวนมากจัดการไปจนหมด แสงสว่างทั้งเจ็ดได้ส่องออกมาทำให้หลุมศพแห่งนี้สว่างจ้า ดาบลอยฟ้าไม่ได้โคจรรอบหลุมศพอีกต่อไป บัดนี้นั้น ดาบเหล่านั้นราวกับมีชีวิตนะครับ มันตั้งใจที่จะพรากชีวิตและยัดเยียดความตายให้กับทุกคนที่ยืนอยู่ที่นี่ เจียงอาชีนั้นรีบยกมือเพื่อกางม่านพลัง ท่านผู้อาวุโสข้าจะรับมือกับพลังนี้เอง ท่านอาจารย์ไม่จำเป็นต้องรับการป้องกันจากเจ้านั่นหรอก น่ารำคาญเสียจริง หยวนเอ๋อเองก็วางแผนจะปกป้องลู่โจด้วยตัวเอง พลังของหยวนเอ๋อนะครับ บัดนี้นางได้สร้างม่านพลัง มันเป็นพลังที่ทำหน้าที่ปกป้องที่อยู่ด้านหน้าของนางนั่นเอง เจียงอาเฉียนหัวเราะ ตัวเขานั้นไม่อยากทะเลาะกับหยวนเอ๋อน้อยของเรา ลู่โจก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะครับ ที่ไม่ไกลมากมี ดาบลอยฟ้าจำนวนมากกำลังลอยระร่องตรงมา ในทางกลับกันผู้ฝึกยุทธส่วนใหญ่ต่างก็พบกับช่วงเวลาอันยากลำบาก ดาบลอยฟ้าจำนวนมากได้โจมตีพวกเขาอย่างหนักไม่หยุดพัก ตูมตูมตูมบัดนี้นะครับ หลุมฝังศพและถ้ำแห่งนี้ถึงกับสั่นสะเทือน เมื่อเห็นแบบนั้นกงหยวนก็ได้เงยหน้าขึ้นและหัวเราะอย่างเต็มที่ ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดวันของข้า เวลาของข้าก็มาถึงแล้ว ตัวเขาได้บินขึ้นไปนะครับ จากพื้นดิน ก่อนที่จะมีพลังงานสีดำไหลออกมาจากร่างกายเพียงพริบตาเดียวเท่านั้น ตัวเขาก็ได้ยืนหยัดเหนือหลุมฝังศพอยู่แล้ว กงหยวนได้ซัดพลังฝ่ามือลงไปที่เบื้องล่าง บุ้ม พลังสีดำได้กระแทกกับหลุมศพขนาดยักษ์ เป็นเพราะพลังโจมตีอันทรงพลังนะครับทำให้หลุมศพนี้มีรอยร้าว เจียงอาเฉียนขมวดคิ้ว ดาบมารอย่าบอกนะว่าดาบมารอยู่ในหลุมฝังศพสินะลู่โจไม่คิดเช่นนั้นในตอนนั้นนะครับหยวนเอ๋อเองที่ยืนอยู่บนหลุมศพขนาดใหญ่ตัวเขาได้หันไปมองราวกับว่าตัวเองได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก่อนที่ท้ายสุดแล้วจะเหลือบมองไปที่เจียงอาเฉียนกลุ่มดาบทำลายยังคงโจมตีผู้ฝึกยุทธอย่างบ้าคลั่งในขณะที่กงหยวนยังคงปลอดภัยดีลู่โจเหลือบมองนะครับเห็นพลังอันมืดมิดบนร่างกายของกงหยวนเขานั้น ที่เห็นแบบนั้นก็ได้พูดออกมา วิถีพุทธ แห่งปีศาจอย่างนั้นสินะ อะไรคือวิถีพุทธแห่งปีศาจนะครับผมก็งง กงหยวนที่ได้ยินแบบนั้นก็หันมามองชายชราที่ยืนอยู่ข้างๆเจียงอาเฉียนแทน การแผ่เสียงในลักษณะเช่นนี้นั้นไม่ใช่คนธรรมดาสามารถทำได้ กงหยวนนั้นไม่เคยพบกับลู่โจยิ่งกว่านั้นสถานที่แห่งนี้นะครับอยู่ในถ้ำภายในถ้ำนั้นมันค่อนข้างมืดมิดเพราะอย่างนั้นเขาก็ดูหน้าลู่โจไม่ค่อยชัด ท่านมีสายตาที่เฉียบแหลมดีนี่ประสุก เฮ้อคนสุดท้ายที่ข้าได้เจอเป็นผู้ฝึกยุทธที่ใช้วิชานี้นะคนคนนั้นมาจากวิหารปีศาจเขาคือยอดฝีมือลำดับที่2ชื่อของเขาคือสู้จินชานเขาเป็นเพียงคนเดียวในวิหารปีศาจที่เลือกฝึกพลังวิถีพุทธปีศาจจนไปถึงขั้นหยวนเสินเจียได้เสียงของลู่โจยังคงดังต่อไปเสียงของเขานะครับได้ดังไปถึงหูของทุกๆคนดูเหมือนว่าลู่โจนั้นจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยจากม่านพลังแห่งดาบทั้งเจ็ดกงหยวนส่ายหัวเมื่อได้ยินเช่นนั้นเฮ้อไอ้สู้จินชานน่ะมันอ่อนแอเกินไปเขาคนนั้นไม่สามารถเทียบเคียงกับข้าคนนี้ได้หรอกข้าคือผู้ฝึกยุทธ วิถีพุทธทั้งสองสายข้าคือผู้ฝึกยุทธวิถีพุทธในด้านดีและด้านปีศาจที่เก่งกาจที่สุดแล้วทุกๆคนที่ได้ยินแบบนั้นนะครับต่างก็ตื่นตกใจใครจะไปคิดเล่าว่านักบวชฝ่ายธรรมะนะครับนอกจากเดินอยู่ในเส้นทางแห่งแสงแล้วเขายังเลือกที่จะฝึกเส้นทางสายมารอีกด้วย ลู่โจรูปเขานะครับเมื่อเขาได้ยินกงหยวนอวดอ้างสรรพคุณเขาก็ได้พูดออกมาเฮ้อเฮ้อข้าอยากเห็นจริงๆว่าเจ้าน่ะจะทำลายม่านพลังดาบทั้งเจ็ดได้ยังไงกันลูกประคำของกงหยวนได้ลอยอยู่บนฝ่ามือของเขานะครับกงหยวนได้กางแขนออกมาหลังจากนั้นตัวเขาก็กวาดสายตามองไปรอบๆนะครับ เจียงอาเฉียนลู่จูและคนอื่นก็ได้พูดขึ้นเฮ้อ ม่านพลังแห่งแสงทั้งเจ็ดนั้นได้ถูกอัญเชิญมาแล้ว กงหยวนเป็นคนพูดนะครับ ม่านพลัง แห่งดาบทั้งเจ็ดนั้นได้ถูกอัญเชิญมาแล้วประสบทั้งหลายท่านจงไปตามทางของพวกท่านเถอะอามิตาพุทธหัวใจของกงหยวนเต้นไม่เป็นจังหวะนะครับในตอนนี้นั้นเขาจ้องมองไปที่ลู่โจก่อนหน้านี้ถ้าหากมีแค่เจียงอาเฉียนเขาคงไม่กังวลหรือหวาดกลัวแต่การปรากฏตัวของยอดฝีมือที่ยืนอยู่ข้างๆนั้นเพียงแค่เสียงของลู่โจนะครับทำให้ตัวของกงหยวนนั้นรู้สึกว่าฝีมือของชายชราคนนี้ต้องไม่ธรรมดาเป็นแน่แท้ ท่านกำลังรอเก็บเกี่ยวกับสิ่งที่ข้านั้นได้หว่านเอาไว้สินะกงหยวนได้ประกบฝ่ามือนะครับ กงหยวนได้ประกบฝ่ามือของตัวเองอีกครั้งลูกประคำของเขาได้แยกออกจากกันนะครับก่อนที่จะพุ่งไปหาฝูงชน ลูกประคำถือเป็นอาวุธของชาวพุทธที่ไม่เหมือนกับอาวุธชิ้นไหนๆมันสามารถใช้เป็นอาวุธในการโจมตีได้นอกจากนี้มันยังสามารถใช้ป้องกันได้อีกด้วยลูกประคำถือเป็นอาวุธที่มีวิธีใช้หลายวิธีด้วยกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีเพียงแค่ยอดฝีมือเท่านั้นที่จะใช้งานมันได้มันไม่เหมือนกับอาวุธอย่างกระบี่และดาบหรืออื่นๆอาวุธอย่างลูกประคำนั้นต้องใช้ทักษะในการฝึกฝนเป็นพิเศษ ลูกประคำได้พุ่งไปด้านหน้านะครับมันได้กลายสภาพไปจนดูเหมือนกับหินอุกกาบาตจำนวนมากแทนปุฟปุฟปุฟปล่อยให้ข้าจัดการเองเจียงอาเฉียนได้พูดออกมานะครับตัวเขาไม่สามารถอดทนอดกลั้นได้อีกต่อไปเจียงอาเฉียนได้รีบชักดาบคีตะมังกรนะครับดาบแห่งสวงสวรรค์ออกมาจากฝักลู่โจในตอนนี้นะครับมองไปที่กงหยวนก่อนที่จะเอ่ยปากพูด ปล่อยให้เขาจัดการซะได้ค่ะหยวนเอ๋อก็ไม่ขัดนะครับเมื่อเห็นอาจารย์สั่งเช่นนั้น ในส่วนของเจียงอาเฉียนก็พุ่งไป ถ้าหากหยวนเอ๋อพุ่งไปด้านหน้าด้วยข้าคงต้องฝากความหวัง ข้าคงต้องฝากความหวังที่เหลือเอาไว้กับฉินชานไม่ได้แน่ถ้าหากเป็นแบบนั้นกันถ้าหากพวกนี้ไปกันหมดแล้วใครจะเป็นคนปกป้องข้าจากแล้วใครจะเป็นใครแล้วใครจะเป็นคนปกป้องฉันกันเจียงอาเฉียนที่ได้เคลื่อนไหวไปด้วยความเร็วสูงนะครับ ตัวเขานั้นได้ ปล่อยพลังแสงสีทองจากดาบนะครับบัดนี้มันได้ทอแสงออกมาอย่าง ระยิบระยับตูมตูมตูมลูกประคำทั้งหลายนะครับก็ได้ถูกเจียงอาเฉียนปัดป้องไปบอกได้เลยว่าเจียงอาเฉียนของเราที่มากนะครับ ปัดดาบปัดลูกประคำเหมือนกับปัดลูกกระสุนปืนกันเลยทีเดียวกงหยวนนั้นดูเหมือนว่าจะคาดคิดสิ่งนี้เอาไว้เฮ้อเป็นดาบที่ดีตัวเขาเหลือบมองไปที่ดาบของเจียงอาเฉียนนะครับใบหน้าของกงหยวนแสดงให้เห็นถึงความชื่นชมที่มีต่อดาบเล่มนั้นเจียงอาเฉียนยิ้มนะครับก่อนที่จะเหยียบเท้าบินตรงไปที่กงหยวน ในตอนนั้นเองนะครับผู้ฝึกยุทธทั้งหลายต่างก็พยายามตอบโต้การโจมตีจากดาบรอยฟ้านะครับการโจมตีของดาบรอยฟ้านั้น ไม่ได้ปล่อยให้ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายมีเวลาหายใจพวกเขาทั้งหลายต่างก็จับจ้องมองมาที่เจียงอาเฉียนที่บินไปเร็วอย่างมีความหวังนะครับพวกเขารู้สึกมีความสุขมากที่เห็นแบบนั้นท้ายที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะผู้ฝึกยุทธทั้งหลายนั้นก็กำลังรอรับดาบนะครับพวกเขานั้นจะได้ผลประโยชน์อยู่ดี กงหยวนเองก็เคลื่อนไหวเช่นกัน ร่างกายของเขานะครับเต็มไปด้วยพลังแห่งความมืด ส่วนร่างกายอีกครึ่งหนึ่งนะครับ บัดนี้เต็มไปด้วยแห่งแสงสว่าง เอาล่ะนะ วิถีพุทธผสมผสาน ผู้ฝึกยุทธต่างก็รู้พื้นฐานดีนะครับ ไฟกับน้ำเป็นอะไรที่มิอาจเข้ากันได้ มีเพียงแค่หยินและหยางเท่านั้นที่ต่างออกไป แต่ถึงแบบนั้นกงหยวนจากวิหารแห่งความว่างเปล่านะครับกลับสามารถผสมผสานวิชาพุทธทั้งสองสายเข้าด้วยกันได้ ชายคนนี้มีความสามารถมากแค่ไหน มีข่าวลือกันว่ากงหยวนนั้นเป็นเจ้าอาวาส มีข่าวลือกันว่ากงหยวนที่เป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าวิหารแห่งความว่างเปล่าได้ฝึกฝนตัวเองจนประสบความสำเร็จไปหลังจากที่แยกตัวฝึกยุทธมานาน ในตอนนี้นะครับทุกคนต่างก็ได้เห็นความจริงสิ่งนี้ดูเหมือนข่าวลือที่ว่านั้นนะครับ มันจะเป็นของจริง ทุกคนต่างก็จ้องมองไปที่กงหยวนด้วยความหวาดกลัว เฮ้อไม่แปลกใจเลยที่นักบวชกงซุนนั้นจะมั่นใจถึงกลับไปที่แท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ ถ้าหากใช้วิธีพุทธผสมผสานนั้นได้ แม้แต่ตั้นเจ้าสำนักเองก็คงไม่อาจหยุดยั้งกงหยวนได้แน่ เฮ้อใช่ใช่ใช่ข้าก็เห็นด้วย เว้นแต่ปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายจากจินถิงซานคนนั้นจะเคลื่อนไหว ถ้าหากไม่เป็นเช่นนั้น ถ้าหากไม่ใช่จีเทียนเต้าในโลกนี้คงจะไม่มีใครหยุดเขาได้ ไอ้พวกงั่งเอ้ย ไอ้พวก ตัวประกอบ1ตัวประกอบ2นะครับ นี่มันไม่รู้จริงๆหรือว่าจีเตียนเต้าเนี่ยยืนอยู่เบื้องหน้ามันแล้ว พลังวรยุทธ์ที่กงหยวนมีพัฒนาขึ้นมาก แต่ถึงแบบนั้น เขาก็ยังไม่กล้าพอที่จะไปแก้แค้นที่จินถิงซาน ข้าคิดว่าคงจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่หยุดนักบวชเฒ่าผู้นี้ได้ แต่น่าเสียดายที่นี่คือสุสานแห่งดาบ ปรมาจารย์แห่งจินถิงซานจะไม่มีวันมาที่นี่ได้แน่ ภาพที่ได้เห็นนะครับเป็นอะไรที่ดูประหลาดอย่างมาก สำนักย่อยฝ่ายธรรมะนั้นกลับเลือกที่จะนึกถึงนะครับจินถิงซาน กลับนึกถึงฝ่ายอธรรมอย่างศาลารอยฟ้าจินถิงซาน เพื่อ เมื่อ ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก จริงๆพวกมันควรจะนึกถึงฝ่ายธรรมะเนาะ เหตุใดใหญ่พวกมันกลับนึกถึงจินถิงซานแบบนี้ เมื่อเจียงอาเฉียนลอยอยู่ในอากาศนะครับ บัดนี้พลังมุตราก็ได้ปรากฏขึ้นเหนือร่างกายของกงหยวน พลังมุตราสีทองนั้นได้ส่องสว่างจากครึ่งเดียว ส่วนพลังมุตราสีดำก็ได้ส่องสว่างอีกครึ่งหนึ่ง พลังทั้งสองกำลังรอมรวมและประสานเข้ากัน ตูมตูมตูมเจียงอาเฉียนนะครับได้ใช้ดาบคีตะมังกรของตัวเองแทงไปที่หน้าของกงหยวน ตัวเขารวดเร็วจนผู้ฝึกยุทธทั่วไปมิอาจที่จะมองตามด้วยตาทัน แต่ถึงแบบนั้น พลังของเขาก็ยังคงถูกในส่วนของพลังมุตราของกงหยวนหยุดเอาไว้ได้ ใส่หัวไปซะ กงหยวนตะโกนออกมาตูมพลังมุทรานะครับที่รวมกันก็ได้พองตัวขึ้นหลังจากนั้นสายลมอันรุนแรงราวกับพายุทอร์นาโดก็ได้ผลักเจียงอาเฉียนให้ถอยหลังกลับไป มีแต่ต้องหลบเท่านั้นเจียงอาเฉียนรู้ดีว่าพลังนี้นั้นรุนแรงนะครับ เพราะแบบนั้นตัวเขาจึงตัดสินใจที่จะหลบการโจมตีแม้ว่าจะตัดสินใจที่จะหลบแต่การหลบพลังมุทรานี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายมันนั้นได้ขยายใหญ่ขึ้นนะครับยังไม่หยุดปักกงหยวนได้ฝึกฝนกระบวนท่านี้มากว่าหลายพันครั้งแล้วบุ้มเจียงอาเฉียนได้ยกดาบคีตะมังกรนะครับก่อนที่จะกำมันเอาไว้ในมือไม่ยอมให้หลุดไปไหนพลังมุทราที่ได้มาบรรจบรวมกันที่พุ่งมาจู่โจมเจียงอาเฉียนเจียงอาเฉียนนะครับถูกการโจมตีและตะโกนออกมาอาสาวน้อยช่วยข้าทีปุ๊บตูมเจียงอาเฉียนนะครับถูกพลังซัด กระเด็นตกไปที่พื้นนะครับตัวเขาในตอนนี้มีสภาพไม่สู้ดีนะแต่เขาไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดในการป้องกันนะครับเจียงอาเฉียนของเราคงจะ บาดเจ็บสาหัสไปแล้วสมน้ำหน้า หยวนเอ๋อได้พูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้มในตอนนั้นเองนะครับกงหยวนยังคงลอยอยู่เหนือหลุมศพเช่นเคยตัวเขารู้สึกดีใจที่พลังมุทราที่ใช้ออกไปสามารถจัดการกับเจียงอาเฉียนได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวเขาไม่คิดจะหยุดการโจมตีเพียงเท่านี้ลูกประคำของเขานั้นยังคงพุ่งจู่โจมผู้คนต่อไป ไม่มีทางเจียงอาเฉียนเบิกตากว้างตัวเขากระแทกฝ่ามือลงบนพื้นนะครับก่อนที่จะดีดตัวออกมาดีดตัวเองขึ้นอย่างเท่เลยนะครับฉากนี้ แล้วยังไงกัน ไปสู้ซะสิหยวนเอ๋อได้พูดขึ้นไม่ไหวไม่ไหวข้าทำดีที่สุดแล้วแปว คือมันดีดตัวมานะครับเหมือนกับคนที่ล้มลงไปแล้วตีลังกาขึ้นมายืนนะครับนึกว่ามันจะไปสู้ต่อแต่ที่ไหนได้ครับมันบอกว่ามันไม่สู้แล้ว แล้วยังมาทำหน้าแบบ โอ้ยยอมจริงๆเลยครับกับเจียงอาเฉียนเนี่ยมันตลกหน้าตายหรือว่ามันยังไงเจียงอาเฉียนนะครับที่ได้พูดขึ้นไม่ไหวข้าทำดีที่สุดแล้วดูเหมือนว่าข้าจะไม่ใช่คู่มือของนักบวชเท่านั้นเลยเจียงอาเฉียนนะครับตอบปฏิเสธอย่างไม่รังเลทุกๆคนนะครับต่างมองออกว่าเจียงอาเฉียนนั้นยังไม่ได้ใช้พลังที่แท้จริงออกมาเจียงอาเฉียนจะไปใช้พลังได้ทั้งหมดยังไงล่ะแต่หากตัวเขายังไม่ใช้ร่างอวตารออกมาเลยด้วยซ้ำแต่แน่นอนเรื่องแบบนี้นั้นเป็นปกตินะครับสำหรับชายผู้รักตัวเองยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดหยวนเอ๋อเห็นแบบนั้นนะครับก็ได้ใช้พลังปกป้องคนอื่นเอาไว้จากในส่วนของลูกประคำของนักบวชกงหยวนลูกประคำทั้งหลายที่ได้พุ่งโจมตีนะครับพวกมันได้เชื่อมโยงกันจน เป็นสายนะครับจากนั้นก็ได้พุ่งมา การจะจัดการกับนักบวชนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย พลังมุตราของมันป้องกันได้แม้แต่การโจมตีของดาบคีตะมังกร เจียงอาเฉียนได้พูดต่อ ข้าเกรงว่ามีแต่ท่านผู้อาวุโสเพียงคนเดียวเท่านั้นแล้วแหละที่จะจัดการได้ ท่านอาจารย์หยวนเอ๋อไม่พอใจนิดหน่อยนะครับที่ได้ยินคำพูดของเจียงอาเฉียน นางได้หันไปหาลู่โจเนาะเพื่อเป็นการขออนุญาตนางอยากลองที่จะต่อสู้กับนักบวช กงหยวนนั่นเอง แม้ว่าหยวนเอ๋อนะครับจะมีสมบัติมากมายล้ำค่าติดตัว แต่ถึงแบบนั้นลู่โจก็ไม่สามารถไว้วางใจนางได้นะครับ อันที่จริงถึงแม้ว่าเจียงอาเฉียนจะยังไม่เอาจริง แต่ถึงแบบนั้นเราก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนกันว่าในส่วนของกงหยวนเองเขาก็อาจจะยังไม่เอาจริงก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นนะครับพระเอกที่รู้ดีว่านักบวชเฒ่าคนนี้นั้น มีฝีมือที่รับมือได้ยากอย่างไม่ต้องสงสัย แน่นอนครับพระเอกจึง ได้ส่ายหัวปฏิเสธและก็ไม่อนุญาตให้หยวนเอ๋อของเราไปสู้ ดูเหมือนว่าคนที่จะก้าวออกไป ในอนาคตอันสั้นนี้คนที่จะตัดสินใจลงมือต่อสู้และเป็นคู่ต่อสู้คนต่อไปของกงหยวนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นปรมาจารย์จีเตียนเต้านะครับของศาลารอยฟ้าตำหนักม่อเทียนแห่งจินถิงซานมาดูกันนะครับว่าในตอนหน้าลู่โจจะบดขยี้กงหยวนคนนี้ด้วยพลังใดที่มี โอเคครับก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนที่ 284 ถึงต่อ285 นะครับ อันนี้ควบให้ 2 ตอนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอนหน้าแม่เจียงอาเฉียน เมื่อไหร่มันจะยอมทุ่มสุดกำลังเมื่อไหร่มันจะยอมทุ่มสุดกำลังนะครับ ผมอยากเห็นพลังแบบเต็มแม็กของมันเหลือเกินว่ามันจะเก่งสักแค่ไหน จะพอๆกับหมิงซื่ออินได้ไหมหรือจะพอๆกับต้วนมู่เซิง แต่ถ้าอิงจากคำพูดของลู่โจ ดูเหมือนว่าไอเจียงอาเฉียนเนี่ยมีฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะครับ แต่กงหยวนเองก็ไม่ใช่อะไรที่สามารถมองข้ามได้ ขนาดหยวนเอ๋อพระเอกยังไม่คิดว่าหยวนเอ๋อจะชนะเลยครับ ลองคิดดูเอาแล้วกันหยวนเอ๋อที่มีสมบัติเต็มตัวโอเคครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ